สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Honkai Star Rail ทุกท่านก็ด้วยนะครับแหมก็ไม่เจอกันนานเลยนะสำหรับเรื่องของการจัด tier list รอบนี้นะครับผมจริงๆอ่ะถ้าตามปกติอ่ะผมน่าจะมีคลิป Star Rail แทบจะทุกคลิปเลยใช่ไหมล่ะแต่ว่าตั้งแต่ Seven Knights เปิดอ่ะเออ Star Rail ผมก็ drop ไประยะเลยนะก็เพราะว่าเกม Seven Knights มันสนุกจริงครับผมสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นลองไปเล่นดูนะและจะติดใจนะครับอ่ะส่วน Seven Knights ก็ช่างมันละกันรอบนี้ Star Rail เป็นการจัด tier list แบบรวดเร็วและก็ไม่รอช้านะครับอ่ะผมจะพูดแบบคร่าวๆย่อๆนะไม่เอาแบบรวบรัดอะไรเลยนะอ่าไปก่อนอื่นเลยคือผมขออนุญาตเอาตัว gen เก่าขึ้นมาก่อนนะ <coughs> โอ้ยผม <coughs> ไออ่ะไม่ค่อยสบายครับ ก็ช่วงนี้ก็รู้สึก ทำอะไรยากปกติไปหมดเลย อันนี้ เอ็ม ซี จิน อยู่ B แล้วกันนะช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วรู้สึกว่าเล่นยากกว่าปกติด้วย น้ำแข็งเหรอ น้ำแข็งนี่ใครอ่ะ น้ำแข็งนี่นั่นปะ เออเป็นของ อ่าไอ้นั่นปะความทรงจำ ใช่วะน่าใช่นะ น่าจะผิดพลาดเพราะว่าถ้าเนี่ยเป็นตัวทำลายล้างอันนี้เป็นไฟ อันนี้เป็นเอ่อ ผ่าประสาทอันนี้น่าจะเป็นความทรงจำน่าถูกแล้วล่ะถ้าผิดขออภัยทุกคนด้วยคือผมลืม ก็คือมันไม่ได้มาเป็นรูปอื่นไงมันเอารูปซ้ำกันมาเลยแล้วก็รูปธาตุขึ้นนะ ต่อไปก็จะเป็นตัวละครอย่าง <coughs> โอ้ยไม่ไอพักเลย แอสตาหยา เนส เปล่าเอสไอเปล่าเอสได้นะครับเสียงผมจะแปลกนิดนึงนะก็คือตอนนี้ผมจะ คลิปเนี้ยผมจะไม่ตัดเยอะผมจะแค่ใส่เพลงเข้าไปอย่างเดียวเท่านั้นนะ ถ้าตัดแบบเร็วๆเยอะๆเนี่ยมันก็จะช้าลิงก์มันฮิวได้แต่มันจะฮิวเบาแล้วก็ฮิวแบบไม่ได้ขนาดนั้นมันเหมือนเป็นการฮิว dot มากกว่านะลิงก์ผมไม่ใช้นานแล้วอาจจะลืมอยู่บ้างส่วน นี่เลย อืมอันนี้ทุกวันนี้ก็แทบจะไม่ใช้แล้วสำหรับเฮอร์ต้ากุลูกุลูนะ ถ้ามอนไม่ได้แพ้จริงๆหรือว่า damage ผมไม่ได้ เออแบบแรงขนาดนั้นอ่ะก็รู้สึกว่าไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ส่วนมีนาก็เล่นได้แต่ยากเกินไป เซอร์วอลก็ดีอยู่แต่ไม่ขาดนั้นแล้วส่วนลูก้าเฉพาะทางมากๆฮุกผมแนะนำว่าอย่ายุ่งดีกว่าถ้าน้องยังไม่ได้ buff อะไรนะ ติงหยุนเป็นตัวละครสี่ดาว rank S ที่ดีที่สุดยูกงก็ใช้ได้แต่ใช้ยาก สู้ฉางตรงนี้ได้ชิงเควเออตรงนี้ได้นะผมว่าแบกได้แต่ถ้าปั้นดีๆ ทุกวันนี้เล่นก็ไม่ค่อยเล่นแล้วส่วนกุ้ยเนี่ยอืมก็ <coughs> เป็นตัวแจกฟรีที่ดีแล้วว่าตัวกิจกรรมที่มันมาแล้วสามารถเลือกได้นะ ตัว dot อีกตัวหนึ่ง ส่วนซีก็ตรงนี้แล้วกันรู้สึกไม่ค่อยใช้น้องแล้วส่วนมิชาก็ เล่นได้ลุงกาลเกิลน่าจะเป็นตัวละครสี่ดาวที่ผมไม่ได้ใช้เลยนะช่วงนี้ เพื่อนๆอาจจะให้ S ได้แต่สำหรับผมเลยคือไม่ ข้ามไปเลยครับ ส่วนมีนาก็อยู่งี้แล้วกัน ไม่ค่อยใช้แล้ว หรือว่าหันยาก็มีแอบใช้บ้างเอามาเร่ง speed เลยแบบเนี้ย อ่า damage อาจจะไม่ได้เวอร์วังในการ buff เพื่อนร่วมทีม แต่มันสามารถเร่ง action อะไรได้ไง อ่า ก็เลยรู้สึกว่ายังได้ใช้อยู่ ส่วน เอ่อทามินโมเจอก็ไม่ได้ใช้แล้วแหละแล้วก็เวล เวลอะผมว่าเป็นตัวรูเล็ตที่ดีนะถ้าปั้นเนี่ย แต่มันหายไปค่อนข้างจะนานพอสมควร ส่วนเยชิอยู่นี่ เจเพิร์ดผมให้นี่แล้วกันนะ ให้สูงกว่านี้ไม่ได้ ส่วนฮิเมโกะก็อยู่นี้ โมเนียก็ตรงนี้ เป็นตัวที่ดี แต่ไม่ขนาดนั้น ส่วนเซเล่ก็ใจรักจริงนะ ผมให้ได้แค่ A เท่านั้น ส่วนต่อไปพี่คิงผมให้ได้แค่ A เหมือนกัน ผมให้สูงกว่านี้ไม่ได้ เพราะตัวนี้ต่อให้ผมได้มาก็ไม่เล่นมันอยู่ดีนะ ถ้ามันไม่ได้ buff มา ส่วนคาร่า เออ C พอ ส่วนมีใครบ้างซิลวูฟซิลวูฟเก่งนะทุกคน ตอนนี้กลายเป็นว่า buff มาสามารถไปกับทีมอาร์เกรอนกับทีมมานาซาได้นะ ผมว่าตัวละครตัวนี้ rank S ได้ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ แปะหมูแล้วด้วย ดีเลย กับการ buff มารอบนี้ ส่วนผมว่าหลัวชาติทำงานหนักอยู่นะ แต่ไม่ใช้ดีกว่า พี่เบสก็มันง่ายขึ้นมาโดนตีบ่อยขึ้น แต่ damage มันก็ยังไม่สุดขนาดนั้น เหมือนแบบมันรออะไรบางอย่างหรือเปล่า ขนาด buff มาแล้วนะ อยู่ตู้ถาวรแล้วด้วย ก็ทุกคนน่าจะสามารถเปิดหา อี หก กันได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาอะไร คาฟก้าโคตรโกง น่าจะเป็น DoT ที่โกงมากๆนะตอนนี้นะตั้งแต่ เออเซด้ามา เอ้ย เออเซด้าสุกแล้ว นั่นแหละ เก่งมาก ส่วนมังกรก็ S ไปแล้วกัน ผมไม่เถียงเลย ส่วนหัว ผมไปเถียงเหมือนกัน คือใช้ได้นะหัว แต่ฟู่เนี่ย A เลย ส่วนจิ้งหลิว อืม ไม่ค่อยได้ใช้ช่วงนี้รู้สึกว่าก็เล่นได้แต่ไม่ขนาดนั้น ส่วนโปรปาร์ตผมให้ B นะ ช่วงนี้น้องรู้สึกว่าทำงานหนักมาก แต่ก็พักผ่อน อาเจนตี้นี่ก็หนักเอาเรื่อง ส่วนเหมย ไม่ได้ top S ขนาดนั้นนะทุกวันนี้ แต่เล่นได้ แต่ก็ถือว่าเล่นยากกว่าปกติด้วยสำหรับเหมย เพราะทีม super break หรือว่าทีมที่มันแบบต้องการเบรกค่า toughness บอลอ่ะ มันไม่ค่อยต้องการแล้วไง บางทีโดนเบรกค่า toughness ไปเนี่ย มันก็ไม่ได้เบรกเท่าไหร่ไง มันก็เช่นตัวละครอะไรที่มันเบรกแล้วไม่มีผล ก็น่าจะเป็นไอ้ไม่ชื่ออะไรนะ เอ่อไลกุสป่ะ บอสไลกุสอะครับ ใช่ นั่นแหละ เบรกไปก็ไม่มีผลอะไรงั้นอะมันก็ให้พวก buff อะไรมาให้แทน ส่วนไอ้นี่ก็ โอ้โห หนักเอาเรื่องไอ้ตัวแจกฟรีรอ buff ครับผม แบ็กสวอนไม่ได้ขานทุกคน การ buff ของเซรีด้าแบ็กสวอนเป็นเพียงแค่ตัวช่วยเสริมทำ damage เท่านั้น กลายเป็นคาฟก้ากับเออเซรีด้าเนี่ยได้เล่นเต็มประสิทธิภาพเลยนะ ส่วนอเวนโห โล่มันได้ทุกคนโล่มันหนามากเลยนะแต่แค่ โล่มันไม่ถี่ขนาดนั้นไง ความถี่ในการจ่ายโล่แล้วก็โล่ที่มัน buff เนี่ย มันเทียบกับตัวตัวละคร gen ใหม่ยากมากณตอนนี้นะ และยากพอสมควรส่วนสปาร์เคิลผมให้ โอ้ยไม่ไอพักเลยยิ่งอยากพูดเยอะอยู่ อาการอนผมให้ A แล้วกันนะครับอืม ส่วนโรบินผมยังให้ S อยู่ ส่วนบูทฮิลผมให้ A ได้เพราะว่า แต่มันใช้ยากนะถ้าคนที่ใช้เป็นอ่ะผมว่าน่าจะโหดกว่าผมเลยล่ะส่วน ไฟไฟก็ อยากให้ S นะแต่ว่าตัวมันไม่มีไม่มีคุณภาพเกินไป ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ได้เก่งนะมันเก่งแต่ว่ามันแค่ใช้ยากครับผมถ้าคนที่อยากจะอวยน้องจริงอ่ะควรจะมี ซี สอง ไง ขนาดผมมี Acheron อี สอง อ่ะ และผมยังไม่เล่นกับมังกรเลยถ้าเล่นกับมังกร มังกร gen ใหม่นะครับมันจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับเรื่องการเก็บ stat อ่ะเพราะมันมีเรื่องของการจ่าย skill ด้วยแล้วก็เรื่องของการเรียก summon มาช่วยเออทำ damage แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะช่วยแปะ stat หรือเปล่าถ้าช่วยบอกเลยว่าโคตรโกง ยูหลีผมให้ S ได้เพราะตัวนี้มันอยู่ได้เรื่อยไง มันเป็นตัว counter Everything Jingle Bell ที่แรงมากๆขึ้นหลักแสนได้ น่าจะเก่งอยู่ส่วนเจชิวเนี่ยผมให้ S นะครับไอ A ครับผม เพราะตัวนี้มันเก่งแต่มันเป็นตัวเฉพาะทางครับผม มันอยู่กับอาการอนได้ มันต้องการอยู่กับทีมที่มันควรจะอยู่ เช่นดอทอาจจะไม่ได้ขนาดนั้น โยมิคือบังคับเลยว่าถ้าคุณอยากจะแรงกว่าปกติหรือว่าเก็บ stat ได้บ่อยเจชิวแบบน่าจะตอบโจทย์กับเพื่อนๆที่สุดแล้วนะครับ ส่วนเฟเซียล เฟเซียลผมให้ A แล้วกันนะช่วงนี้รู้สึกว่าผมไม่ค่อยเล่นนางละนางก็ดูแบบดู drop ลงมาด้วยแต่ก็ยังเก่งอยู่นะ อาจจะไม่ตกลงไป B แต่มันอยู่ top A อยู่นะครับณตอนนี้ ส่วนเอ่อไอ อาเชอร์อยู่นี่นะช่วงนี้ผมไม่ค่อยเล่นเหมือนกัน ตัวมันดีเพื่อนๆแต่ว่ามันบังคับ Sparkle ไง ถ้ามันไม่มี Sparkle เนี่ยผมว่าเล่นยากมากเลยนะ มันเป็นตัวที่ต้องการการ regen พลังงานสูงแล้วก็ตัวที่ต้องการแต้มสูงๆหรือว่ารีแต้มให้อย่าง Sparkle เนี่ยคือสำคัญมากๆครับไม่มีคือเล่นยากกว่าปกติด้วย แต่ถ้ามีโคตรเก่งแต่ผมก็ยังให้ A ดีตรงที่มันเล่นยากนั่นแหละ อ่าบังคับล้วนๆส่วนเจสก็ A ครับผมลงในแค่เพียววิชั่น เออส่วน เอ โบ ซี อาจจะลงเป็นบางรอบไงแต่ถ้าเอาโบติชาโร่มันได้ buff เรื่องของการตีต่อเนื่องหรือว่าตีแล้วได้ stat เพิ่มเนี่ยผมว่าเจดน่าจะเก่งนะ กลายเป็นว่าเจดอะตัวมันสมดุลนะทุกคน ตัวมันปกติแล้วก็ดูเล่นยากอยู่แล้ว ถ้า buff มันอวยก็ไปได้ถ้า buff ไม่อวยก็ดูเล่นยากปกติส่วนลิงชาผมให้ A แล้วกันนะครับ เก่งก็ยังเก่งอยู่ดี แต่เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับสำหรับตัว heal gen เก่า เพราะตัวของนางก็ฮิวได้สำหรับเรื่องของการเสกน้องกระตุยออกมาช่วยฮิวแต่มันจะมีเรื่องของการเออช่วยเออ เบรกมอนด้วย ถ้าเล่นกับทีม super break นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ก็เอามาแค่ฮิวอย่างเดียวครับ ตัวมันไม่ได้มี damage อะไรขนาดนั้น เล่นคู่กับเจกก็ได้ ถ้าอยากเล่น ส่วน <coughs> โอ้ยไม่เริ่มเริ่มแสบคอแล้วไม่ไหวแล้ว ส่วนติงหยุนหรือว่าฟิวผมให้ A แล้วกันนะ A ก็เยอะพอสมควร คือมันเป็นตัว buff super break แล้วก็สามารถช่วยเบรกได้ด้วย ulti ของมันนั้นสามารถทะลุค่าทับ toughness ได้โดยที่ไม่ต้องแปะไฟ แต่ถ้าจะดีแพ้ไฟดีกว่า ได้คู่กับไฟไฟคือ The Best ครับผม ส่วนแลปป้าผมให้ A ล่างสุดเลย น้องเป็นตัวที่เก่ง แต่ไม่มีการแปะธาตุมีแค่การตีทะลุแค่ toughness เฉยๆ แถมเบรกเบาด้วย แค่นั้นครับ ผมว่าถ้ามีไว้ก็รู้สึกเฉยๆอะ ถ้าคนที่ไม่ได้อวยแลปป้าเนี่ย ตัวนี้ผมไม่แนะนำให้ยุ่งเลย อาไกอาก็ ผีดิบ ผมบอกเลย กลายเป็นว่าตัวเนี้ยเสื่อมสลายตามกาลเวลาจริงๆ ผมรู้สึกว่าตัวนี้โดนแกงมากที่สุดแล้วอาไกอาเนี่ย ผมไม่รู้ทุกคนจะว่าไงนะ เล่นแค่ patch หนึ่งเองมั้ง คือโดนแคทโดนนู่นโดนนี่คือแบบหนักมากเลยไง แคททุกวันนี้เล่นได้อยู่ แต่อาไกอานี่คือแบบ แล้วคนที่เปิดนางไปแค่ อี ศูนย์ เอส ศูนย์ แล้วผมบอกเลยว่าน่าจะซึมเป็นส้วมเลย ไม่มีตัว regen หัวอีกโอ้โหจบเพราะผมชีวิตหนังหมามาก แล้วก็ซันเดย์ แอล ซี จำตัว อี หนึ่ง โอ้โห บังคับแจกแจสนะครับสำหรับ พี่ เอ่อพี่สาวสุดสวยนะครับของใครหลายคนอย่างอากายอาก็อยู่นี้แล้วกัน ผมไม่อยากให้สูงกว่านี้นะ ส่วน เฮอร์ต้าดีทุกคนผมว่า ยังเก่งอยู่ มันคือตัว damage น้ำแข็งปัญญาที่สามารถลง pure fiction ได้ดีมากๆ แล้วก็เอ่อ เอ็ม โอ ซี ถ้าแพ้ น้ำแข็ง ผมว่านางเล่นได้อยู่ แต่อาจจะไม่ได้ strong เหมือนตอนที่มาครั้งแรก แต่ผมว่ามันก็ยังเล่นเล่นเล่นสบายอยู่แล้วก็เข้าใจไม่ยากด้วย เปิดมาไม่เสียหาย เก็บไว้สักตัวนึงก็พอแล้ว ส่วนพี่ซันเดย์ผมให้ S เลยนะครับผม ผมไม่เถียงตัวนี้เลย ยิ่งเล่นกับตัว summon เนี่ยยิ่งเห็นผล เพราะมันการันตีดึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่พลาดเป้าแน่ และการันตีแต้มคืนตอนเวลากด ulti ใส่ตัวนั้น แต่ข้อเสียของเขาเลยคือ ต้องดึง turn แค่ตัวนั้นเท่านั้น ตัวที่กด ulti ให้ตัวละคร damage ตัวหนึ่งในทีม ไม่สามารถดึงดึงตัวอื่นได้ ดึงได้แต่จะไม่ได้แต้มคืน แต่ถ้าดึงตัวละครที่กด ulti ไว้ตัวนั้นน่ะ มันจะได้แต้มคืนมาให้ นะครับ แถม buff damage สูงด้วย เล่นง่ายไม่ยาก ทิบบี้ ตาเบก็ยังเก่งอยู่ครับ ตัวน้องคือ ดี พี เอส นะครับผมไม่ได้ตัว support กวนตีชิบหาย ส่วนพี่ไมเดย์ ผมให้ A แล้วกันนะครับ ดุดันไม่เกรงใจใคร แรงรัวเอ้ยไม่แรงขนาดนั้นแต่ว่ามันแค่เน้นรัวผม เล่นง่ายกว่าเบสไหม ผมว่าใกล้เคียงกันมันแล้วแต่ความชอบแล้วกันสำหรับคนที่ไม่กลัวตายอ่ะผมว่าเล่นเบสได้แต่สำหรับคนที่แบบเน้นความสะใจ แบบมันๆเลยนะหรือว่าเน้นความรัว เร็ว แบบหนักหน่วงก็พี่ไมเด้ก็ได้ส่วนแคสผมให้ S เลยนะ ทุกวันนี้ถ้าเล่นคู่กับทุกตัวละคร support อย่าง ไฮยาซีน มันคือ โคตรทำลายล้าง อานาซากุรัสแปดธาตุได้ damage แรงเล่นคู่กับ ซิเลด้า โคตรโกงมากๆส่วน ทุกท่านมีจะพูดไหม ผมกล้าพูดเลยว่านี่คือตัวละคร ดี พี เอส ที่สามารถทำ damage ได้แรงกว่าตัวละคร damage gen เก่า เพราะน้องคือม้าโพนี่ไงล่ะ ม้าโพนี่พุ่งแรงมากครับสำหรับคนที่มองว่าเออฉันต้องการตัว damage ที่แบบแรงมากๆเลยผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์อ้าวไม่ใช่ผมเราเล่น น้องคือไฮยาซีน ที่เป็นตัวละคร heal และมีการ regen เออเรื่องของการฟื้นฟูได้ แบบให้กับตัวเองนะ หมายถึงว่าไปตีนะครับและก็ฮิลได้แรงด้วย และทุกครั้งที่กด ulti เพื่อร่วมทีมเด้งเต็มหลอดครับผม กลายเป็นตัวละครตัวนี้ทุกคน rerun มาผมอยากจะให้เปิดหากันมากเลยนะสำหรับคนที่ไม่ได้ เพราะน้องคือ ดี พี เอส นะครับ ส่วนเอ่อ ไซเฟอร์ ไซเฟอร์ผมไม่รู้เยอะผมไม่ได้เปิดมาแต่ข้อมูลคร่าวๆว่าน้อง support เพื่อนได้ดีมาก แบบเหมือนโทปาสทำหน้าที่คล้ายๆกันแต่โทปาสใช้งานยากกว่า เออส่วนไซเฟอร์จะใช้งานง่ายกว่าครับแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากส่วนไพนอนผมก็ยังให้เออ จริงๆคนอยู่ A ได้ซ้ำนะเพราะว่า มันเก่งมันแรง แต่ตัวมันใช้ยากมากๆถ้าไม่ทำของดีๆทำ stat ไม่ดีหรือว่าคนที่แบบเล่นไม่เป็นจริงๆแบบผมเนี่ย ตัวมันไม่ได้ขนาดนั้นไง ถ้าเทียบกับแคสอะ ผมว่าแคสเล่นง่ายกว่านะ ถึงมันจะดูเบากว่าไพนอนนะแค่นี้ดึงก็จริง แต่โดยรวม ถ้า เอาแค่ อี ศูนย์ เอส ศูนย์ และก็มี แอล ซี ตามตัวผมว่าแคสง่ายกว่า มันไม่เปิดหัวไพนอนที่ต้องมานั่งเรียงเรียงเรียงสปงเรียง speed แล้วก็หามูลค่าทัศน์ stat ที่มันแบบโคตรโกงอ่ะ นั่นแหละแคสง่ายกว่าทุกอย่างเลยครับ ไพนอนสำหรับผมมันยากเกินไปลิงไม่เหมาะเลยไพนอนอ่ะคือแคสอย่างนั้นมันก็เล็งลิงลิงได้ไง ปล่อยมังกรไปตายระเบิดแล้วก็เล่นคู่กับเออ ไฮ ไฮยาซีนอ่ะก็ได้แต่ไพนอนนี่คือไม่ได้เลยครับ ถ้าอยากจะเล่นเรื่องแรงเน้นเน้นจบไวอ่ะต้องเน้นตัวแบบ overpower แบบ support เต็มๆอ่ะอย่าง เออซันเดย์ทิปปี้หรือว่าจะเป็นโบเนียอะไรแบบนี้ครับเอามาเล่นแบบเต็มเลยโดยที่มีตัว heal มันเล่นยากเกินไปสำหรับคนที่เล่นแบบนั้น ผมว่าไม่เหมาะกับผมเลยสำหรับตัวนี้คืออยู่นี้แล้วกันผมให้สูงกว่านี้แม่งจริง มันเก่งแต่มันควรอยู่ในมือคนเล่นเป็นไงไม่ใช่ผม ส่วนเซเบอร์ ผมไม่ค่อยชอบเล่นพูดตรงนะต่อให้ได้มาก็ไม่เล่น ต่อไป ไฮยาไฮซีเดน ตัวแปะ DoT ที่ทำให้คาฟก้าและตัวตัวทีม DoT comeback ได้ สามารถที่จะล้มพวกไฟไฟแบบเกลื่อนกลาดเละเทะได้ ตัวละครตัวนี้มาเพื่อทีม DoT โดยเฉพาะ ทำให้คาฟก้าเก่งได้ ทำให้แบ็กสวอนเล่นคู่กับคาฟก้าได้อัปเกรดมากขึ้นด้วย นี่คือตัวละครที่ดีที่สุด ของตัวละคร support ทั้งหมดเลยนะ เพื่อนๆถ้าไม่มีคาฟก้ามีตัวนี้ก็ช่วยได้แต่ถ้าเล่นคู่คาฟก้าจะเก่งกว่าเดิมสองล้านเท่าเลย damage จะทะลุหลอดมากๆแถมเล่นง่ายด้วย ทำ sub stat ไม่ยากด้วยครับทำแค่อัตราสร้างสถานะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอแล้วครับ หรือว่าให้ตัวละครเพื่อนร่วมทีมทำก็ได้ตัวเองก็เล่นเป็นสาย เอ ที เค ระเบิด DoT แทนได้หมดครับตัวนี้บิวได้หลากหลายมากๆส่วน เซริด้า เก่งนะ แต่บอกก่อนนะตัวนี้เป็นตัวเฉพาะทางมากๆครับ มันไม่ได้เกิดมาเพื่อใครหลายคนไงมันอาจจะไปเล่นกับตัวละครที่มันควรจะเป็นอย่างเอ่ออนักซาหรือว่าเอ่อพวกไพนอนนะผมแบบนี้เล่นได้แค่สองตัวที่ผมลองนะ เพราะตัวอื่นผมลองแล้วครับเล่นไม่ได้เลยใน ไอ ดี เพื่อนผมนะ เพราะเพื่อนผม มีตัวละครน้อยเหมือนกันแต่มีพวกเออไพนอนหรือว่าเป็นพวกอนักซาอะไรเงี้ยผมลองเล่นแล้วครับผมเล่นง่ายมากแต่พอไปเล่นตัวอย่างเออกับกับแคสหรือว่าเล่นคู่กับเฟเซียลอาการอนแบบเนี้ยเล่นไม่ได้เลยครับ มันเหมือนทำมาเพื่ออนักซากับไปสองตัวนี้โดยตรงเลย เพราะมันตีสองทีปุ๊บมันช่วยเก็บ stat ได้ เออเพื่อนๆต้องแปลกใจนะผมผมไม่สบายเสียงผมมันจะแปลกนิดนึง ข้อขอไปทุกคนด้วยถ้ามันรบกวนหรือว่าไม่สบายอะไรจริงนะโอเค มันสามารถตีได้สองครั้งแล้วก็ ulti ได้แรงมากๆถ้าเพื่อนๆเล่นคู่กับไพนอนนี่คือระเบิดดาวกระจายเลย แรงมากไพนอนนี่คือลงอุกกาบาตสองทีแบบมอนจะตายแล้วอ่ะยิ่งมีเอรอนช่วยอีกโอ้โหแม่งโกงมากสำหรับตัวละครตัวนี้ส่วนเอเวอร์ไนท์เป็นตัวละครที่เก่ง มากๆแต่มันบังคับเงื่อนไขเลยคือต้องเล่นตัวผ่านความทรงจำ แถมต้องบังคับสามตัวด้วยถ้าเล่นแค่สองตัวจะได้ damage แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไง มันอยู่ในเทคเทคเม็ดหนึ่งนะครับถ้าไม่อัพอะคือมันจะไม่ได้ buff เม็ดนั้นมาใช้หนึ่งตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ สองตัว ยี่สิบห้า สามตัว สาม สามตัวเออเจ็ดสิบเอ้ยไม่ดิห้าสิบเฮ้ยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละส่วนสี่ตัวก็ประมาณเจ็ดสิบห้าครับ มันจะห่างตอนที่ถ้าไม่มีผ่านความทรงจำสามตัวโอเคเสียงแล้วกลับมาแล้วอ่ะ มันบังคับเลยว่าคุณต้องเล่น ตัวผ่านความทรงจำ แคสอย่างเงี้ย บังคับ ล้วนๆแล้วก็ อาร์ เอ็ม ซี แล้วก็ เอเวอร์ไนท์ อีกตัวนึงใช้เป็นตัว support อะไรก็ได้ ได้หมดครับไม่ติดเลย ส่วนตัวละครตัวท้ายเนี่ยผมขอพูดสั้นๆหน่อยนะผมเอางี้ ผมให้เพื่อนๆเลือกแล้วกันว่าจะให้อยู่ไหนสำหรับตัวละครอย่างเออดันเหิง ดันเหิงอยู่ไหนได้ผมให้อยู่นี่แล้วกันเพราะว่ามันช่วยได้เยอะจริงๆโล่มันหนามากมันถี่มากแล้วก็ตอนเวลากด ulti เนี่ยมันได้ passive พรสวรรค์ด้วยได้แต้มมาสองแต้ม และทุกครั้งที่ถึง turn หรือว่าถึง turn summon ของเออมังกรอ่ะ มันจะได้โล่ด้วยไงแล้วก็ได้เรื่องของการเก็บ stat เพิ่มเติมด้วยผมว่าเหมาะกับทีมอาร์เกลอนหรือว่าเหมาะกับทีมหลายทีมมากๆคืออเวนน่ะมันโดนเขี่ยไปเรื่องนี้แหละครับ มันเก็บ stat ช้ามากอเวนมันต้องโดนตีก่อนไม่ก็กด skill ครับมันเปลืองแต้มมากแต่ดันถึงเนี่ยบางทีไม่ต้องกดก็ได้โล่มันหนามากพอแล้ว บ๊ายบายทุกคนถ้าชอบคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับบ๊ายบายบ๊ายบาย